สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพฯครับ อยู่สระแก้วครับ เกือบ 300 กิโลครับ เวลาตี 1 ประมาณ 4 ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมงน่าจะถึง ไปถึงก็ประมาณตี 5 ครับ ตี 5 ถึง 6 โมง เพิ่นนัดอยู่สตูดิโอครับ พระราม 9 นัด 8 โมงครับ ไปเรื่อยๆครับ ทีมงานก็สิได้นอนในรถไปนะครับ เพื่อสิไปถึงก็สิได้นอนอยู่หลายชั่วโมงอยู่ดอก 4-5 ชั่วโมง
มันตัดเอาคลิปเอาอะไรไปทำ
ช่วงนี้ก็จะมีเป็นบางเพจนะครับ ที่ตัดเอารูปน้องอุ๋งอิ๋งไปลงเกี่ยวกับพวกเว็บพนัน พวกหวยนะครับ พี่น้องก็เบิ่งดีๆเด้อครับ ตอนนี้กำลังแนมเบิ่งอยู่ มีหลายช่องครับ เพจปลอมแหน่ครับ หลายๆเพจ จอดกินมาม่าก่อนครับ ขึ้นรถแล้วก็สิได้พักผ่อนครับ เพราะว่าเพิ่นนัดเช้า เดี๋ยวสิบ่มีเวลานอน ต้องนอนในรถ
ไหนคนน้อยอยู่ไหนคนน้อย
มื้ออื่นพ้อกันอยู่ฝั่งทางปทุมครับ
ไทยทีม สวัสดีครับ
ดีใจดีไง
จากศรีสะเกษมานี่300จากนี้ไปพู้นอีกก็มื้อนี้ก็ประมาณ500กว่าๆนะครับ ขับรถมื้อนี้
ใจดีปะ เนอะ
พี่น้องที่ทักเข้ามาทางเพจก็
แม่ทิพย์ตื่นมาทำไมลูกตอนนี้
ตอนนี้กำลังไล่ตอบครับ ไล่ตอบ ตอบเบิดแล้วครับ แล้วไม่ทักมาเรื่อยๆอยู่ครับ
ตื่นมาหาน้องเหรอ
พี่น้องที่ซื้อบัตรวันที่ 31ครับ
หาน้อง รักน้องไหมลูก
มีอยู่เจ้าสองเจ้านี่แหละครับที่ กำลังตอบตกลงแล้ว แล้วก็แชตก็เด้งหายหาบ่เห็นนะครับ น่าจะเป็นของ
นี่จะไป
อยู่เพชรบูรณ์ล่ะเจ้าหนึ่งครับอำเภอบึงสัมพันธ์หรืออำเภอหยังนะครับทักเข้ามาใหม่แหน่เด้อครับ
อ้ออยู่ข้างๆคอนโด ห่างกัน4-5 กิโลใช่
ลองกดเข้ามาใหม่ครับ
อยู่แถวเมียงจันทน์
ในข้อความ หาจั่งใดก็บ่เห็นครับ ตอบตกลงว่าจัดส่งให้เรียบร้อย
อยู่หลัง
เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ บอกเพิ่นว่าเดี๋ยวจัดส่งให้แต่ว่าลืมบ่ทันได้แคปไว้หายแล้วครับ
รั้ว
ข้อความประมาณสองเจ้านี่ล่ะ
โอ้ยแสดงกันไม่เสียหนังเลยเนาะต้องมืออาชีพเลยเนาะ
ตอนนี้ก็เตรียมจัดส่งครับ บัตรมาก็ส่งให้ได้เลยครับ
แม่น
พิมพ์รายชื่อที่อยู่ไว้เรียบร้อยครับ บัตรมาก็ติดใส่ซองส่งให้ทันทีเลยครับ พี่น้องทักเข้ามาหลายครับ ช่วง 2 มื้อ ที่เปิดรับ
มีแต่ทีมงานมีแต่นักแสดงเลยมั้ง จังหวะที่8 โมง
พี่น้องก็แชตเข้ามาแล้วก็ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวจะไล่อ่านไล่ตอบ บ่ต้องไป ของ ช่องอื่นครับ เข้ามาช่องนี้ครับ บ่ต้อง บางท่านเพิ่นก็ทักไปหาแม่น้อย ทักเข้าทางเพจโดยตรงเลยครับ เดี๋ยวจะไล่ตอบ บัญชีทำบุญกับบัญชี ซื้อบัตรก็บัญชีเดียวกันครับ เพราะว่ารายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมอบ ให้วัดโรงเรียนกับสพสตครับ เป็นการทำบุญ ก่อนปีใหม่ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก่อนจะขึ้นบ้านใหม่นำครับ
ใช่ไหม
พี่น้องมาแล้วก็ได้ ม่วน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ได้ทำบุญนำครับ ถือเป็น คอนเสิร์ตการกุศลครับ แต่ว่าคิวเป็นจังหวะที่เหมาะกับขึ้นบ้านพอดีครับ ถือว่าเป็นคิวที่ดีพอดีเลยครับ เบิ่งหมอลำแล้วยามมื้อเช้าก็มีรถแห่ต่อครับ ช่วงนั้นก็จะอยู่ศรีสะเกษส่วนใหญ่ครับ ช่วงก่อนปีใหม่ พี่น้องอยากมาก่อนก็มาเคาท์ดาวน์ มากางเต็นท์นอน สัมผัสบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาได้ครับ ช่วงนี้อากาศหนาว อากาศดีครับ เหมาะสำหรับกางเต็นท์ ก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็ถ่ายคลิปไว้อยู่ ลงบ่ได้ก็เลยบ่ได้ลงครับ อยู่หลังเวที ถ้าลงช้าก็ส่วนมากก็บ่ได้ลงครับ เปลี่ยนเป็นคลิปใหม่เลย บ่ค่อยได้เอาคลิปเก่ามาลงครับ ส่วนมากจะลงสดๆ ลงแล้วแบบทันเหตุการณ์นะครับ บ่ค่อยได้คลิปเก่าไว้ ถ่ายไว้สองสามคลิปลงบ่ได้ เลยบ่ได้ลงเลย
จำชื่อคนบ่ได้ครับ
เน็ตบ่ดีครับ ออกมาข้างนอกจั่งมีเน็ต
เดี๋ยว ยูทูบเบอร์นี่ผู้ชายครับ โอ้ เต็มเลย ผู้ชาย ไอ้ยูมีครับ เพิ่นเอาฝากไปน้องได้สองคนถึงมาจากเพิ่นว่า
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อนี้ก็มาลัยบางอันก็ยังเฮ็ดบ่ทันเบิดครับ เพราะว่าเวลาบ่หลายครับ มื้อนี้ขึ้นแค่คอนเสิร์ต มีงานมื้ออื่นเช้านำครับ ต้องฟ้าว ระยะทางก็ไกลพอสมควรครับ ตัวใดที่เฮ็ดบ่ทันแล้วก็มื้ออื่นเดี๋ยวเฮ็ดให้ใหม่เด้อครับ สำหรับรางวัลมาลัยที่มอบให้ครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ